สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ เอส ที บี เอส และวันนี้อยู่กับเซิร์ฟ Sperm Thailand แล้ววันนี้เราจะมาถามว่าผู้เล่นคิดเห็นยังไงกับเซิร์ฟ แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญมาหกคน เริ่มเลย ใครบ้างครับ
ต้นครับต้น
ชื่อเซนครับ พบครับ
คือเกมครับ
อ๋อครับผม
พบครับ
พวกคุณคิดเห็นยังไงกับเซิร์ฟครับ เริ่มจากโอ๊บก่อนเลย
อ๋อดีอยู่นะครับ มีการแจก point กิจกรรมเยอะแยะมากมายครับ ผมครับ
แล้วก็ เริ่มจากใครต่อดี เอาเป็นดุ้นแล้วกันนะ
อ๋อคิดเหมือนพบเหมือนกัน
อ่า ต่อไปมาเต็นท์ เชิญคุณเต็นท์เลยครับ
ตั้งตัวไม่ทันตั้งตัวไม่ทันก็สนุก ไม่มีการ
คุณเต็นท์ครับอยู่ไหมครับเนี่ย
อยู่ครับอยู่ครับคุณเกม
ลองคิดเห็นยังไงกับเซิร์ฟบ้างครับ
อ๋อเป็นเซิร์ฟที่หาตังค์ง่ายเล่นง่ายครับ ไม่ยุ่งยาก
โอ้ยไปหมดแล้ว โอ้ เอาใหม่
คิดเห็นยังไงกับเซิร์ฟบ้างครับ คุณกิ๊กคิดเห็นยังไงกับเซิร์ฟบ้างครับ
อืม
สงสัยไม่มาต่อมาเราไปที่
ถามใช้
คุณ เอฟ พี ที เลยครับ
รุ่นกลับมาที่รุ่นกลับมาที่รุ่นกลับมาที่รุ่น
อ๋อ
คุณ เอฟ พี ที คิดเห็นยังไงกับเซิร์ฟบ้างครับ
ก็ก็เป็นเซิร์ฟที่ดีครับ โจรโจรนี่รู้สึกจะไม่เห็นประชาชนปล้นแต่เห็นแอปปล้นนะครับ ใช่ไหมครับผมเห็นประวัติแอปแอปนี่ ผมว่าเออเซิร์ฟนี้ก็ดีนะ เออรัฐทำงานดีแอปทำงานดี เท่านี้นะครับ
ต่อไปคนสุดท้ายเลยครับ ไอ ดี สี่ครับ
ครับ
คิดเห็นยังไงกับเซิร์ฟบ้างครับ
เซิร์ฟดีครับต้นครับให้มีงานให้ทำระบบเซิร์ฟเยอะ
ครับจับเย็น
มันมันมันดีครับแค่นี้แหละ
ครับจับเย็น
อ่าต่อมานะครับกับ
กลับมาที่ดีกลับมาที่ดุน
กลับมาที่คุณ คุณตุ้นคิดเห็นว่าเซิร์ฟควรเพิ่มระบบหรือปรับปรุงอะไรไหมครับ
อ๋อ ผมก็น่าจะคิดว่า ตอนนั่งน่าจะ น่าจะเพิ่มเก้าอี้นะครับ
อ่า ต่อมาคุณเซนครับ
ครับ ครับ
คุณเซนคิดเห็นยังไงกับเซิร์ฟบ้างครับ
เซนพูดดีเซน โอ้
สงสัยไม่อยู่เรามาที่คุณ
เซนเสียง
คุณพบก่อนเลยครับ คุณพบคิดเห็นยังไงกับเซิร์ฟหรืออยากให้เพิ่มอะไรบ้างครับ
เอา อืมก็ น่าจะมีระบบ เต้น หนึ่งถึงสิบนะครับ แล้วก็ จุดพลุแบบมีหลาย ๆ แบบ
ครับขอบคุณครับ
นะครับ แล้วก็ปรับเครื่องบินเล็กให้ขึ้นได้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ต่อไปไปที่คุณเครมนะครับ
ก็อยากให้มีประตูวาร์ปนะครับจะได้วาร์ปไปอยู่กับคนอื่นได้สะดวกสบาย
ต่อมาคุณ เอฟ พี ที ครับ
อย่างระบบที่ผมอยากให้เติมก็คือ ระบบ อันเนี้ย spike trap นะครับ คือ ไอ้หนามที่ดักรถอะ
อ๋อ
คือมันลำบากนะครับที่ต้องขับรถไล่ตามนะครับ
อ๋อครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือ นะน่าจะมีบาร์ เอาไว้พักผ่อนอย่างเงี้ยเออน่าจะ
ปลาฉลาม
ไม่ใช่หมายถึงบาร์เหล้าผมรู้จักเนี่ยโอ้โห
<laughs> ปลาปลา
เออน่าจะมีอะไร สักอย่างแล้วก็
โคโยตี
เหมือนเมื่อก่อนเหมือนเมื่อก่อนนะพี่ออฟเขาชอบเข้าบาเกย์ครับ
โอ้ยไม่ใช่แล้วครับโอ้โหคุณ เออ อีกอย่างหนึ่งก็ หน้า เอ พี ไอ นี่คือจะขาดแคลนไอ้พวก ไอ้พวกเครื่องบินรบมากเลยครับคือต้องการเครื่องบินรบ ทางเราขาดแคลนมากเลย แค่นี้นะครับผม
ครับ ต่อไปคุณสุดท้ายเลยครับ
ผมก็ ผมว่าน่าจะเพิ่มท่านั่ง ท่านั่งแล้วท่าโบกมือแล้วก็
น่านั่งโคตรเยอะ
ใช่อันนั้นแหละ เพิ่มอีกไงแล้วก็อยากให้มีเครื่องบินไฮด้ากับฮันเตอร์เพิ่มแล้วสองสามลำในหน่วย เอฟ บี ไอ แค่นี้แหละ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
อีกอย่างหนึ่งเราไม่ใช่ เอฟ บี ไอ นะครับเรา เราคุยกับแอดแล้วเราเปลี่ยนเป็น ดี เอส ไอ นะครับถ้าอยาก
อ้าว
สอบก็
D S I D S I
เข้ามาได้
โอเค
เออ
เข้ามาได้นะมีสามคนนะครับ
เข้ามาได้ครับผม คือเราทางเรา ขอแค่คุณรู้คำสั่งครับเรารับอยู่แล้ว
เรารับหมด รับทุกวันวันละสองคน
ตอบวิ่งห้าหมื่นกิโล
มากไปหรือเปล่าครับ
อ่า
ไม่รู้ไม่
ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ